หนุ่มนักประดิษฐ์ย้อนเวลา ตอนที่ หนึ่งร้อย ตามหาอารยธรรมใหม่สอง เสียงของคือดังขึ้นในวิทยุว่า เจ้าของหมู่บ้านนี้ยังมีความฉลาดหลงเหลืออยู่ ท่านอ้าย พูดขึ้นว่า เขาคงไม่โง่หรอกนะ ที่เห็นรถของเราแล้วไม่รู้สึกอันใด อีกทั้ง คุณทศยิงยอดฉัตรโชตั้งไกลขนาดนั้น ยังร่วงลงได้ ทศถามสามสาวขึ้นว่า ที่ผ่านมารู้สึกกลัวกันบ้างหรือไม่ เสียงแย่งกันตอบผ่าน ไมโครโฟนบอกว่า เมื่ออยู่ในรถไม่รู้สึกเกรงกลัวสิ่งใดเลย แต่มีเสียงของคือ ดังห่างจากไมโครโฟนออกไป ทศเลย ถามว่าน้องหญิงขับรถใช่หรือไม่ มีเสียงน้องหญิง ตอบขึ้นมาว่า ใช่แล้วค่ะ ท่านพี่ แต่เพิ่งหัดขับเองนะคะ พี่คือ บอกว่าให้ขับเป็นนั่นแหละดี จะได้ช่วยกันในยามคับขัน ท่านอ้ายพูด เป็นความคิดที่ดีมากนะคือ ท่านอ้ายหันข้างไปถามจัน น้องรัก อยากจะลองหัดขับดูบ้างไหม จันพงกหัวเบาๆตอบว่า อยากลองค่ะ ท่านอ้ายพูด ในวิทยุบอกว่าขอเวลาประเดี๋ยว จะให้จันลองขับบ้าง เสียงของคุณทศก็ดังขึ้นมาว่า ทางนี้ก็จะให้จางลองขับเหมือนกัน ทุกคนต่างก็หัวเราะขึ้นมา ฮ่าฮ่าฮ่า จางขับรถที่อยู่ด้านหน้าสุด หน้าตั้งตรงมองไปข้างหน้าอย่างเดียว จนทศต้องเตือนบอกว่าให้หมั่นคอยดูกระจกข้าง เพื่อสังเกตรถที่อยู่ด้านหลังว่าเขาช้า เราก็จะลดความเร็วลงเพื่อให้ตามกันทัน ถ้าหากคันข้างหลังชิดกับเราก็แสดงว่าเราขับช้าเกินไป และคอยสังเกตเข็มไมล์ตรงนี้ ทศชี้ไปที่หน้าปัดคอนโซล ให้วิ่งอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ ประมาณนี้ก็พอ ถึงตอนเย็นก็จอดพักสามสาว ก็คุยเรื่องการขับรถ ต่างก็พูดด้วยอารมณ์สนุกสนาน ว่ามีความสุขที่สุดที่ได้ขับมัน น้องหญิงพูดขึ้นว่า ขับครั้งแรกนึกว่าจะควบคุมมันไม่ได้ ที่ไหนได้ใช้มือเล็กๆของหญิง ดึงนิดเดียว มันก็เลี้ยวได้ทันที จันพูด ใช่ใช่ตัวมันใหญ่ แต่ใจดีมากนะ จางยิ้มที่เป็นนิสัยส่วนตัวของเธอ ที่ชอบเก็บความรู้สึกไว้ จะเปิดเผยกับคนรักเท่านั้น ท่านอ้ายพูด พี่ชายอีกไกลไหม จะถึงอีกหมู่บ้าน ทศตอบว่า น่าจะพรุ่งนี้อีกวันตามที่จะพอบอกไว้หกวัน ชื่อหมู่บ้าน หนองผี เป็นหมู่บ้านที่เขาเคยไปไกลสุด คือพูด ผมสงสัยว่า ตอนนี้เรากำลังไปทางทิศใต้ ไม่ใช่ทิศตะวันออก เพราะดวงอาทิตย์มันตกทางโน้น คือชี้มือไปทางข้างขวาที่เป็นทิศตะวันตก ทศพูดขึ้นว่า ดีแล้วที่คือสังเกต แต่เราต้องขับรถตามเส้นทางที่มี ขอให้รู้ว่าเราขับออกมาไกลจากหมู่บ้านของเราขึ้นเรื่อยๆก็ดีแล้ว ด้วยอากาศที่หนาวเย็น ทำให้หลับแต่หัวค่ำ ตื่นเช้ามาก็ได้ กินแต่ขนมปังไส้ลูกเกด จะไปหยุดกินข้าวอีกทีก็ตอนเที่ยง แต่ยังหาที่หยุดพักพื้นที่โล่งไม่ค่อยมี จึงได้ตกลงกันว่ากินอะไรกันไปก่อนค่อยจอดอีกทีตอนเย็นถึงได้ขับต่อไปตามทางเกวียนแต่แล้วก็ได้เจอกับบ้านคนยิ่งขับไปก็ยิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็มาจอดตรงตลาดที่มีชาวบ้านจำนวนมากอยู่ข้างในแต่ตอนนี้ทุกสายตากลับจับจ้องมาที่สิ่งประหลาดสีดำที่อยู่บนถนนการค้าขายเหมือนจะหยุดนิ่งพากันเดินออกมาดูแม้แต่พ่อค้าแม่ขายก็ไม่ได้สนใจสินค้าของตนอีกแล้วแล้วทันใดประตูก็เปิดมีคนเดินลงบันไดมาใส่เสื้อผ้าไม่เหมือนกับชาวบ้านอย่างพวกเขามีสิ่งห่อหุ้มทั่วทั้งร่างกายแม้แต่เท้าก็ยังมีหุ้มอีกด้วยชายคนที่ลงมาจากรถก็คือทศนั่นเองทศยกมือเหมือนเป็นการทักทายคนรอบข้างพร้อมกับส่งรอยยิ้มให้ไปจนทั่วทำให้บรรยากาศที่ดูแปลกประหลาดสับสนกลับมาผ่อนคลายด้วยการแสดงภาษากายหมายถึงมาดีทศเดินหาสิ่งที่ต้องการโดยไม่สนใจสายตาคนมองจนมาเจอลูกซางพอถึงได้เอ่ยถามราคาก่อนหยิบมาถึงสี่ลูกทุกคนที่เดินตามเพื่อมุงดูคนแปลกหน้าที่เหมือนกับเจ้าคนสูงศักดิ์กว่าพวกเขาเมื่อได้ยินคำพูดถามถึงราคายกมือบอกปัดไปมาบอกให้ท่านเอาไปกินเถอะทศล้วงมือเข้าไปในถุงผ้ากำเกลือออกมาสองกำวางแล้วเดินจากไปทิ้งให้พ่อค้าถึงกับตื่นตะลึงเมื่อมองเห็นเม็ดเค็มสีขาววางอยู่บนใบตองกล้วยเขาได้ม้วนพับหลายทบเพื่อเก็บมันไว้กันร่วงหล่นพร้อมกับตะโกนคำขอบคุณตามหลังทศหยุดแล้วหันมายิ้มให้แค่นั้นแล้วเดินต่อไปตอนนี้ก็คงเหลือมะเขือพวงป่าก็จะได้ครบเครื่องปรุงตำไทยแล้วก็เจอไก่ที่ถูกชำแหละนำมาขายถึงห้าตัวทศเลยเหมามาทั้งหมดเมื่อรู้สึกตัวว่ามีใครกำลังดึงของออกจากมือหันไปก็เป็นท่านอ้ายที่เดินตามมาโดยมีคือและสามสาวลงมาด้วยแต่คือกับท่านอ้ายก็ไม่ได้วางใจคงสะพายปืนไฟอยู่กับลำตัวอยู่ตลอดคือพูดเดี๋ยวผมไปจุดเตาย่างไก่กินกับส้มตำเย็นนี้ท่านอ้ายพูดว่ากินส้มตำตอนเย็นจะได้หรือคือคือพูดว่าแต่ผมอยากกินเหลือเกินไม่สนแล้วครับว่าเป็นตอนไหนท่านอ้ายหันหน้าไปทางพี่ชายเพื่อขอคำตอบแต่พี่ชายกลับตอบว่ากินตอนไหนได้ทั้งนั้นถ้าไม่เผ็ดจนท้องรับไม่ไหวคือรีบเดินไปที่รถแล้วหากิ่งไม้มาเผาเพื่อทำกองถ่านไฟเมื่อจุดไฟติดก็เดินกลับเข้าไปในตลาดอีกครั้งตอนนี้บรรยากาศผู้คนรอบข้างเริ่มเป็นปกติไร้กังวลหรือหวาดกลัวอีกแล้วคงเฝ้ามองอยู่ห่างๆเหลือแค่ความสงสัยเท่านั้นเองบางกลุ่มก็พากันยืนล้อมดูรถบางคนก็เดินตามกลุ่มของทศเมื่อเดินกลับมาก็หอบสิ่งของที่อยู่ในมืออยู่เต็มกันทุกคนกลุ่มผู้หญิงก็ขนของสดไปใส่ในตู้เย็นถ้าเป็นของแห้งก็เอาไปใส่ในกล่องไว้ในตู้ทำกับข้าวความคล่องแคล่วของจางกับจันที่ช่วยกันทำส้มตำทศนั่งเป็นเพื่อนกับคือที่ย่างไก่สามตัวที่เหลือเอาไปใส่ในตู้เย็นทศสังเกตชาวบ้านความเป็นอยู่ไม่ได้แตกต่างกันมากนักก็คงเหมือนทั่วไป คือไม่เคยเห็นสิ่งแปลกใหม่มาก่อน ถึงได้ดูจนไม่รู้สึกเบื่อหน่าย เมื่อคิดถึงตรงนี้ทศก็อดขำไม่ได้ อย่าว่าแต่พวกเขาเลย แม้แต่หมู่บ้านเทวดาก็เป็นเหมือนกันที่เจอของประหลาด ตอนนี้ชาวบ้านบางคนเริ่มมีความกล้า หาไม้มาให้คือ เพื่อเติมไฟ แล้วถือโอกาสช่วยย่างไก่ให้อีก คือยิ้มตอบรับแสดงความขอบใจ ตั้งแต่มาตอนแรกจนถึงไก่สุก ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จ ส้มตำเรียบร้อยจะกินกันแล้ว ช่วงระหว่างที่กินข้าวกันอยู่ในรถ ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ไปไหน เหมือนกับว่ามีเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมเสียอีก แต่ทางกลุ่มทศก็ไม่ได้สนใจ ยังคงทำกิจกรรมภายในต่อไปในรถใครรถมัน แต่เมื่อถึงตอนดึกก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อมีความรู้สึกรถดิ้น และสั่นสะเทือนจากภายนอก จางกำลังจะไปเปิดไฟแต่ทศห้ามไว้ ไม่ให้เปิดไฟภายในรถเดี๋ยวคนภายนอกจะเห็น ทศรีบวิทยุไปบอกคนอื่น ห้าม เปิดไฟภายในเด็ดขาด ให้เปิดไฟภายนอก สาดออกไปรอบคัน พร้อมกับสตาร์ทรถเตรียมไว้ทศปลอบใจสาวๆทุกคนผ่านทางวิทยุ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดถ้าอยู่ในรถ แม้แต่ถูกไฟเผาเราก็ปลอดภัย ทศมองช่องกระจกด้านข้างออกไปข้างนอก ก็เห็นคนถือคบเพลิง ยืนอยู่เป็นจำนวนมาก บางส่วนที่รถดิ้น เพราะว่าพวกเขาช่วยกันทั้งดันทั้งลาก ดีที่ว่ารถมันหนักซ้ำยังได้เข้าเบรกมือทิ้งไว้อีก มันถึงไม่ยอมเขยื้อนไปไหน ทศคิดคนพวกนี้ช่างไร้มารยาท เอาแต่ใจตัวเองเสียเหลือเกิน เมื่อดวงไฟเปิดสว่างขึ้นมา พร้อมกับเสียงของทศที่ดังจากเครื่องขยายเสียง กังวานออกไปอย่างกับเสียงฟ้าคำราม ทำเอากลุ่มคนที่แต่งตัวเหมือนกัน พากันเอามือปิดหู ไหนจะแสงสว่างอย่างกับกลางวันอีก ทศมองไปรอบๆ ก็เห็นหัวหน้าของกลุ่มนักรบ ที่ยืนถือหอกแหลมยืนอยู่หลังกลุ่มคน ทศบอกว่าให้หยุดการกระทำป่าเถื่อนเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นจะลงโทษทำลายอาวุธนั้นเสีย เหตุการณ์ก็ยังเหมือนเดิม ทศจึงเล็งปืนไปที่หอกไม้ในมือหัวหน้า เสียงที่ดังเหมือนฟ้าผ่า มือของหัวหน้าชา เพราะแรงของลูกกระสุน กระทบกับปลายหอกที่เป็นเหล็กจนขาดกระเด็นตกไป เมื่อจับมาดูก็ต้องถึงกับเหงื่อตก เสียงของทศยังบอกอีกว่า ต่อไปจะไม่ยิงไม้ แต่จะยิงที่หัวนั่นเลย ทำให้หัวหน้าผู้นั้นต้องรีบตะโกนบอกลูกน้องให้หยุด ทศบอกว่าให้กลับไปเสียพรุ่งนี้ ค่อยมาคุยกัน อย่าทำให้อารมณ์ขุ่นมัว ไม่เช่นนั้น ทุกคนจะต้องมาตายกันเสียเปล่าๆ พูดเสร็จแสงสว่างที่เหมือนกับกลางวันก็หายไป พร้อมกับเสียงที่อันดังนั้นด้วย แค่นี้เอง ทุกคนก็นอนอยู่ในรถเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถึงเช้า แต่ข้างนอกก็ยังมีนักรบ นอนหลังชนกัน บางคนก็ก่อไฟกันหนาว คือกับท่านอ้าย ก็วิทยุมารายงาน สถานการณ์ข้างนอกเช่นกัน ทศบอกว่าหลังจากทำอาหารกิน ใครกินมันตอนเช้าเสร็จ แปดโมงเช้าจะออกไปคุยกับพวกมัน แล้วเครื่องขยายเสียงก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง บอกให้เอาอาวุธไปไว้ข้างนอกทุกคน แล้วเข้ามาคุยกันตรงลานโล่งด้านหน้า ทศอ่านใจคนพวกนี้ออก ด้วยตัวเขาในโลกก่อน ที่ผ่านการรบมาอย่างโชคโชน ว่าไว้ใจไม่ได้สำหรับคนพวกนี้ ตามธรรมดาของคนทั่วไป เมื่อไม่อาฆาตหรือติดตามศัตรู ก็จะย่อยทัพกลับไปฐานที่ตั้ง แต่พวกนี้มันกลับนอนเฝ้ามีความหวังที่จะเอาชนะ มีแผนหนึ่งร้อยแปดอยู่ในหัวของพวกเขาอย่างแน่นอน จึงให้คือกับท่านอ้าย อยู่บนหลังรถเล็งปืน คอยคุ้มกัน ยามนี้สำหรับคืนนั้น ไว้ใจได้ แต่น้องอ้ายยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ถ้าคือเป็นผู้นำน้องอ้าย ย่อมทำตามได้ดีทีเดียว ด้านกลุ่มนักรบก็ยอมปลดอาวุธ แต่โดยดี เมื่อเห็นเด็กหนุ่มเดินออกจากกล่องเหล็ก เข้ามาในดงของพวกตัวเอง ดวงตาก็เป็นประกาย จากท่าทีที่ดูเป็นมิตรกลับฉายแววแห่งความดุร้ายขึ้นมาทันที ยังไม่ทันได้พูดสิ่งใด ต่างก็วิ่งเข้าหาเด็กหนุ่ม ในมือนั้นมีมีดสั้น ทันใดก็มีเสียงเหมือนฟ้าผ่าซ้อนกัน พร้อมกับร่างกระเด็นไปข้างหลังถึงสองคนในพริบตา ส่วนหัวหน้าก็ถูกทดเตะก้านคอ จนสลบล้มทั้งยืน สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน ต่างก็ยืนขาแข็งไม่อาจเคลื่อนไหว เพราะเหตุการณ์มันรวดเร็ว จนมองไม่ทัน เมื่อกล้ามเนื้อผ่อนคลาย ขยับร่างกายได้ปกติ สมองก็เริ่มมีความคิด ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในมือของคนพวกนี้ มันคือตัวส่งความตายนั่นเอง ตอนนี้ด้านหลังรู้ว่าด้านหน้าเกิดสิ่งใด ได้จับหอกขึ้นมา แล้วพากันวิ่งเข้ามาข้างหน้า ด้วยระยะที่ห่างถึง หกสิบ เมตร กระสุนปืน เอ เค ที่อยู่ข้างบนหลังคารถก็สาดออกไปทันที พร้อมกับเสียงที่ดังอย่างกับฟ้าผ่า เป็นหลายๆครั้ง ติดต่อกัน จนหูแทบแตก ร่างแล้วร่างเล่าล้มลงเหมือนอย่างใบไม้ร่วง นับจำนวนเกือบ ยี่สิบ คน สร้างความตกตะลึงให้กับนักรบที่เห็นเหตุการณ์ ที่กำลังจะเข้าไปร่วมรบก็ต้องแตกออกไป พาร่างกายที่ตัวเองได้รับบาดเจ็บหนีออกไปด้วย เพียงชั่วประเดี๋ยวจากกลุ่มนักรบที่มีจำนวนหลายร้อย ตอนนี้ต่างก็หนีหัวซุก หัวซุนไม่จับอาวุธแม้เพียงคนเดียว ทดมัดมือหัวหน้านักรบไปไว้กับท้ายรถของตัวเอง แล้วกลับขึ้นไปอยู่บนรถโดยทิ้งไว้อย่างนั้น เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาจะได้ถามว่าใครเป็นเจ้านายของมัน ทดคิดถึงคำพูดของท่านสาง ที่ว่าคนพวกนี้แต่ละหมู่บ้านไม่ถูกกัน จะคบค้าด้วยก็เฉพาะคนที่มีศักดิ์เท่ากัน แต่ถ้าหมู่บ้านไหนต้อยต่ำอ่อนแอ ก็จะถูกรังแก แต่ถ้าใครแข็งแรงก็จะเอาใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผ่านไปสองชั่วโมง ท่านอ้ายวิทยุเข้ามา บอกว่าหัวหน้านักรบตื่นขึ้นมาแล้ว ทศขึ้นบนหลังคาดูภายนอกรอบทิศ ตอนนี้ไม่เหลือใครเลย สักคน มีแต่ศพเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ทศเพิ่งสังเกตว่าชุดเกราะที่พวกคนกลุ่มนี้ใส่อยู่ ไม่ใช่หนังสัตว์เหมือนทั่วไป หากว่าเป็นเหล็กที่ตีขึ้นมา มิน่าถึงได้กล้าไม่กลัวสิ่งใด คงคิดว่าจะกันอาวุธของเราได้ เหล็กบางแค่นี้ มันคงทนได้ แค่ลูกธนูหัวเหล็กเท่านั้น ไง สมองไม่ได้ช่วยจำอะไรเลย นิสัยเจ้านายของท่าน ก็เป็นอย่างนี้ด้วยหรือไม่ คงทำกับคนที่อ่อนแอมาบ่อยแล้วสินะ ครั้งนี้จะขอบอกให้เอาบุญถ้ายังไม่เลิกนิสัยแบบนี้ แค่สิ่งนี้สิ่งเดียว ทดใช้มือตบเบาๆที่ด้านหลังของรถแปดล้อ แล้วพูดต่อ ก็ทำลายหมู่บ้านของพวกท่านไม่ถึงเคี้ยวหมากแหลก พวกท่านยังห่างไกลความศรีวิไลจากแผ่นดินของพวกเรามากนัก อย่าหลงตัวเองว่าอยู่สูงกว่าผู้ใด สำหรับพวกท่านเราถือว่าเป็นแค่แมลงชั้นต่ำ ที่ไม่ควรค่าจะไปสนใจด้วยซ้ำ ไปกับเราไปหาเจ้านายของท่าน หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ ตัวของหัวหน้านักรบถึงกับสั่นสะท้านไปทั่วร่างกาย นี่คนพวกนี้มองเขาเป็นแค่มดแมลง อย่างนั้นหรือ ถ้าไม่ไปก็คงถูกฆ่าตายตรงนี้สินะ เขารีบตอบตกลงทันทีว่าจะพาไป แต่ทศตอบว่าท่านไม่ใช่ผู้นำทางเรา เพียงแค่จะถามว่าจะอยู่ที่นี่เพื่อเป็นผีหรือไม่เท่านั้น ส่วนเส้นทางไปหมู่บ้านของท่านถนนมันมี เราไปถึงได้อยู่แล้ว ได้ข่าวว่าหนองน้ำมีสัตว์กินคนอยู่เยอะ เดี๋ยวลองมาทดสอบดวงชะตาของท่านกันดีกว่า พูดเสร็จทศก็เดินขึ้นรถแล้ว แล้วขับออกไปช้าๆ เพื่อให้หัวหน้านักรบเดินกึ่งวิ่งอยู่ด้านหลัง ถึงจะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็ไม่สามารถหยุดได้ ถ้าหากล้มลงก็จะถูกลากไปอย่างนั้น ช่างเป็นความเหี้ยมโหดของคนพวกนี้เหลือเกิน จนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ดวงตาที่พร่ามัวไม่สามารถมองเห็นรอบข้างได้ชัดเจน เมื่อเจ้ากล่องเหล็กมีล้อได้หยุดลง ตัวเขาถึงกับหมดแรงนอนล้มอยู่ตรงนั้น มีเสียงดังขึ้นมาว่า เอาละ เราจะให้โอกาสแก่มือข้างเดียวของท่าน ได้ช่วยเหลือตัวเองจะผ่าน ฝูงสัตว์กินเนื้อพวกนี้ไปได้หรือไม่ ตอนนี้ฝูงชนมามุงดูอยู่กันเต็มไปหมด แต่แปลกทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้คนผู้นี้ แม้แต่สบตาก็ยังบิดหน้าหนีในทันที ความสงสัยของทศเริ่มเป็นจริงออกมา คิดไว้แล้วเชียวว่า คนผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดา ทศถามจะบอกความจริงได้หรือยัง หรือว่าจะเสี่ยงดวงลอยคอตามไปกับรถของเรา เมื่อรู้ตัวว่ามาถึงหมู่บ้านของตัวเองกำลังจะข้ามหนองน้ำที่มีตัวกินคนอยู่มากมาย ใครมันจะกล้าไปเสี่ยงดวงกันเล่า จึงได้รวบรวมกำลังที่เหลืออยู่พูดขึ้นมาว่า ข้ายอมพูดแล้วจะเอาสิ่งใดไปจากข้า ท่านก็เชิญเอาไปได้เลย ขอให้ไว้ชีวิตตัวข้าด้วย ทศพูดว่า ทรัพย์สินของท่านมันจะมากเท่าไหร่กันเชียว มีสิ่งเดียวที่เราต้องการขอจากท่าน ไม่ว่าท่านจะให้หรือไม่ให้ เราก็จะขอเจ้าของหมู่บ้าน รีบพูดทันที ให้ให้ เราให้ท่านบอกมาได้เลย ต่อไปนี้อย่าใช้กำลังข่มเหงผู้อื่นไม่ว่าใคร หรือที่ไหนก็ตาม ได้ได้ข้าจะทำตามที่ท่านบอก ท่านชื่ออะไร ข้าชื่อจำปา อ๋อ เราชื่อทศมาจากหมู่บ้านเทวดาทางทิศตะวันตก ถ้าหากพวกท่านรู้จักรักใคร่กันช่วยเหลือกัน เราขอสัญญาจะนำความศิวิไลมาสู่พวกท่าน หลังจากที่เดินทางกลับมาเราจะสร้างรถจักรไอน้ำวิ่งมาถึงที่นี่ มันจะรวดเร็วกว่าม้าวิ่ง มันเดินทางทั้งกลางวันทั้งกลางคืน และบรรทุกได้เยอะกว่าเกวียนหลายเท่า ใส่คนทั้งหมู่บ้านก็ยังได้ เอาล่ะ คืนนี้เราจะนอนค้างที่นี่ ท่านกลับไปที่บ้านของท่าน เดี๋ยวเราจะตามไป ท่านจำปาที่เดินไปในหัวมีแต่ความคิดถึงคำพูดของคนแปลกหน้า แต่มีพลังที่ไม่อาจต่อสู้ได้เลย แม้แต่น้อย นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผ่านมา ถ้าในแผ่นดินของพวกเขาจะมีความศิวิไลเท่าไหร่กันนะ ในทันใดทุกสายตาที่มุงดูก็พากันตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อเห็นวัตถุกล่องเหลี่ยมสีดำได้ลงไปในหนองน้ำที่มีตัวกินคนอยู่ในนั้นจำนวนมาก แต่แปลกมันกลับไม่จมยังคงลอยไปจนถึงฝั่งตรงข้าม ยิ่งสร้างความตกใจให้กับท่านจำปา ถึงความยิ่งใหญ่ของวัตถุสิ่งนี้ ว่ามันวิ่งบนทางเกวียนได้อย่างหน้าตาเฉยแล้ว มันยังลอยน้ำได้อีก หรือนี่ ข้างในมันจะเป็นยังไงกันนะ ในขณะเดียวกันในรถ ข้างในมันจะเป็นยังไงก็มีแต่เสียงหัวเราะของทุกคนที่ดังผ่านวิทยุสื่อสาร เหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้น ท่านอ้ายพูดขึ้นว่า ท่านพี่น้องคงไม่ไว้ใจพวกเขา ลงไปปิ้งย่างไก่กินกันหรอกนะ ทศพูดขึ้นว่า งั้นก็เอารถมาจอดสลับเปิดประตูถึงกัน ทำกับข้าวกินในรถนี่แหละ เมื่อข้ามฝั่งมาแล้ว ก็จอดติดเครื่องเปิดแอร์ ท่านอ้ายรีบพูดขึ้นมา ท่านพี่ทำแบบนี้ป้องกันควันพิษจากกำยานของศัตรูใช่หรือไม่ ทศตอบว่าก็น้องไม่สบายใจที่ทำไปก็เป็นผลดีกับสุขภาพจิตทุกคนไงล่ะ อีกอย่างมันก็เป็นผลดีในด้านจิตวิทยาที่จะกดดันเจ้าของหมู่บ้าน โดยการไม่ต้องไปสนใจให้พวกเขาเข้าใจว่าพวกเราอยู่เหนือทุกอย่าง ตั้งแต่ต้นจนจบถูกทดทำลายจนเสียสิ้น ไม่มีเหลือความยิ่งใหญ่ที่ภาคภูมิอีกต่อไป ไร้ซึ่งการต่อกรใดๆได้อีก เพิ่งรู้ได้ว่าจุดที่ตัวเองอยู่นั้นมันแคบเกินกว่าจะเรียกว่าหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนทำกับข้าวในรถในตอนเช้า โดยการเปิดพัดลมดูดอากาศออกทิ้งข้างนอก อาหารอร่อยก็อยู่บนโต๊ะกินข้าว แต่ของคือกับน้องหญิงไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ เพราะมีแต่เนื้อทอดเพียงเท่านั้น ที่กินกับข้าวเหนียวของตอนเช้า ทั้งสองทำอาหารไม่ค่อยเก่งจึงจำยอมรับสภาพกันไป ช่วงเวลาสายๆคือ เห็นคุณทศเอาเกลือใส่ถุงไปให้เจ้าของหมู่บ้าน คือคิดถึงคำที่คุณทศเคยพูด หมายถึงลักษณะตบหัวแล้วลูบหลัง เจ้าของหมู่บ้านแค่เห็นถุงผ้ากับเม็ดเกลือ ก็ทำตาโตเหมือนอย่างได้ของวิเศษปานนั้น คำนับแล้วคำนับอีก ตัวลีบกว่า ตอนเจอกันครั้งแรก ได้ยินเสียงคุณทศพูดว่า ให้อยู่ด้วยกันรักกัน ช่วยเหลือกัน อย่าทำอย่างนี้อีก ไม่นานเกินรอ หมู่บ้านของท่านก็จะร่ำรวย ไม่ต้องใช้กำลังเพื่อแย่งชิงกันอีกต่อไป จะทำให้มีความสุขไปถึงชาวบ้านจะดีกว่าไหม เราจะเดินทางไปทิศตะวันออกเพื่อค้นหาบ้านเมืองข้างหน้า เพื่อจะเป็นเส้นทางติดต่อถึงกัน เจ้าของหมู่บ้านได้ยินที่ท่านทศพูด ถึงกับอดตื่นเต้นไปด้วยไม่ได้ ถามขึ้นไปว่า ท่านจะทำเส้นทางเชื่อมถึงกันทั้งหมดเลยหรือไม่ ใช่ แล้วทุกพื้นที่จะต้องเดินทางถึงกัน ท่านจำปาพูดขึ้นว่า ด้วยเครื่องจักรที่ท่านพูดใช่หรือไม่ ใช่แล้ว เมื่อการติดต่อถึงกันแบบรวดเร็ว การค้าขายก็จะเกิดขึ้น ความศิวิไลก็จะมาเยือน หมู่บ้านของท่านทำสิ่งใดขาย เราทำหนังสัตว์ที่อยู่ในหนองน้ำขาย เป็นเสื้อเป็นโล่กันมีดดาบ ทศยิ้ม แล้วพูดว่า เลิกทำเสีย แต่ตอนนี้เถอะ ต่อไปท่านจะได้เงินจากสิ่งนี้ที่ไม่ใช่จากการทำสงคราม ท่านจะทำอีกอย่างที่น้อยชิ้น แต่ได้เงินมากกว่าที่ท่านทำตอนนี้เสียอีก โปรดรอเรากลับมาแล้ว เราจะเริ่มทำให้ท่านได้เห็นทันที ด้วยความจริงใจของทศทำให้ผู้ใหญ่จำปารู้สึกถึงความเป็นห่วงอย่างแท้จริง จึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านอย่าเพิ่งเดินทาง คืนนี้หมู่บ้านเราจะขอจัดงานขอขมาต่อพวกท่าน เดี๋ยวเราจะเรียกชาวบ้านไปล่าสัตว์มาย่างกินกัน พูดเสร็จผู้ใหญ่จำปา ก็เดินไปตีกระบอกไม้เสียงดัง กลุ่มชาวบ้านรีบพากันเข้ามา แต่เมื่อได้ยินว่าจะไปล่าเจ้าเขาแหลม ทุกคนต่าง มีสีหน้าหวั่นวิตกอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะชายฉกรรจ์ ครั้นที่จะโบยไปที่นักรบรับจ้าง ตอนนี้กลับไม่เห็นมีใครอยู่เลย ทศพูดขึ้นว่าจะเอากี่ตัว แค่สองตัวก็พอแล้วท่านสำหรับหมู่บ้านเรา อยู่ด้านหลังป่ามีอยู่เยอะ ต้องขุดหลุมแล้วไล่มันมาด้วยจำนวนคนที่มาก ท่านอ้ายพูด ไม่อยู่บนต้นไม้ ใช้ธนูยิงล่ะ ท่านจำปาพูด พวกนี้จมูกมันดีมากนะท่าน มันไม่ยอมเข้ามาใกล้เด็ดขาด คือพูด อ้าว งั้นคนที่ไปไล่ก็เสี่ยงตายกันนะสิ ถ้าเกิดมันหันกลับมาทางเสียง ทุกคนเงียบ นั่นแหละคือสิ่งที่กลัวกัน เกือบทุกครั้งที่มีการทำแบบนี้ ก็ต้องแลกไปหนึ่งชีวิตคือพูด งั้นพาเราไปดูตรงไหน ผู้ใหญ่จำปาบอกว่าอยู่หลังชายป่านี่เอง ขึ้นต้นไม้ดูตรงนี้ก็เห็นอยู่ไกลๆ คือเดินตามไปที่ต้นไม้ที่บอกไว้ โอ้โห มีบันไดไม้วนไปกับต้นไม้ขึ้นด้วย อ๋อมันเป็นจุดที่เอาไว้สังเกตการฆ่าศึกจากหมู่บ้านอื่น คือพูดเดี๋ยวนะ จะได้ไม่เสียเวลา พูดเสร็จก็เดินกลับมา มองหน้าคุณทศ ทศผงกหัว เป็นอันรู้กัน คิดไว้ไม่ผิดที่เอาปืนกล้องส่องขึ้นไปพร้อมกัน กว่าจะปีนขึ้นมาถึงด้านบน ก็ทำให้เหนื่อยอยู่พอสมควร มองเห็นฝูงควายป่าอยู่ไกลลิบๆ จากระยะที่อยู่ตรงนี้เห็นเพียงเท่ากำปั้น คือพูดว่าเดี๋ยวให้คนไปช่วยกันลากกลับมาได้เลย สิ่งแรกที่คือเลือกเป็นตัวผู้ตัวใหญ่ ก่อนที่จะยิงได้ บอกให้เจ้าของหมู่บ้านเอามือปิดหู เสียงที่ดังเกินทนถึงสองครั้ง ที่ด้านข้างของผู้ใหญ่จำปา ยังมีเสียงวิงวิงในหู ถึงมันจะจบไปแล้วก็ตาม คือก็ยอมรับว่าเสียงมันดังจริงๆ แม้แต่ใช้ที่อุดหูทั้งสองข้าง ก็ยังได้ยินเข้ามา เขาคิดถ้าเกิดไม่มีที่อุดหูยาง คงจะทำให้หูดับไปได้สักวัน แล้วคือก็พูดขึ้นว่าให้ชาวบ้านไปลากมันเข้ามาได้แล้ว ฝูงของมันตอนนี้หนีเข้าไปในป่าไม่เหลืออยู่ แม้แต่ตัวเดียว ท่านจำปามองหน้าเด็กหนุ่ม เหมือนจะไม่ค่อยเชื่อ นี่มันไม่ใช่ใกล้ๆ ธนูยิงไปยังไม่ถึงครึ่งทางเสียด้วยซ้ำ เมื่อเห็นว่าไม่ค่อยเชื่อ ก็เลยเอากล้องไปทางดวงตาของท่านจำปา เมื่อเห็นภาพที่ใหญ่โตข้างหน้า ก็ตกใจไปเสียนี่ คือพูดว่าเห็นเจ้าเขาแหลม นอนอยู่ตรงนั้นหรือไม่ ท่านจำปาผงกหัวเป็นคำตอบ คือถึงได้เดินลงมา ท่านจำปาเห็นอานุภาพของสิ่งนี้ ทำให้รู้ทันทีว่าแผ่นดินตรงนี้ล้าหลังแค่ไหน คืนนั้นก็เป็นเหมือนอย่างที่หมู่บ้านหนองนา มีการกินเลี้ยงเล่นดนตรีให้ฟัง แต่ครั้งนี้เพราะด้วยจำนวนคนมีมาก จึงได้เปิดเครื่องขยายเสียงขึ้นมา ทำให้ได้ยินกันทั่วหน้า เป็นการบ่งบอกถึงความศิวิไล ร้องรำทำเพลงไปกับเสียงกีตาร์ เป็นความสุขที่ไม่เคยได้เจอมาก่อนในชีวิต ทุกสิ่งที่ผ่านมาล้วนอยู่อย่างขวัญผวา ต้องสะดุ้งตื่นทุกครั้ง เกรงว่าจะถูกโจมตีจากหมู่บ้านอื่น ถ้ามีแบบนี้คงจะมีความสุขกันทุกคน รุ่งเช้าขบวนรถของทศได้ร่ำลาออกเดินทาง คำขอของท่านจำปาอยากเห็นภายในรถ ทศเชิญขึ้นไปดู จังหวะเดียวกับคือ วิทยุเข้ามาว่า ผมขอขับออกไปก่อนเลยนะ ท่านจำปาพูดว่า นั่นเสียงของคนที่ยิงเจ้าเขาแหลม อยู่ในกล่องดำทางโน้น ทำไมพูดได้ยินถึงทางนี้ ทศตอบคือว่า โอเค แล้วบอกท่านจำปา มันคือวิทยุสื่อสาร จบตอนที่หนึ่งร้อย ตามหาอารยธรรมใหม่สอง ขอบคุณที่รับฟังนะคะ